ค่ะก็ที่บอกเนาะจะมาBuy and Stake นะคะของ MetFi เนาะเราเข้าไปดูที่กระเป๋า Metamask นะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋า ดิจิตอลนะคะที่เขาใช้กันทั่วโลกนะคะ อันดับหนึ่งของโลกเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวของนกนะคะ เข้าไปที่เบราว์เซอร์นะคะตรงนี้ นะคะเดี๋ยวนะอันนี้ก็เป็น Connect นะคะ Connect กระเป๋า ก็กดwallet connect นะคะ select wallet นะคะก็ MetaMask นะคะ อันนี้ connect มันจะออกก็กดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้ามาเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ราคา MetFi อยู่ที่ 0.65 นะคะ Member ก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะเนี่ย30,000 กว่าแล้วเนาะ โอเคก็ไปที่ ตอนนี้จะให้มาดูที่ staking นะคะ น้องนกมีอยู่ 184.91 นะคะ ตัวนี้เนาะจะเป็น ที่ถือหุ้นอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ทุก 12 ชั่วโมงเนี่ย ตัวเนี้ย 0.08 เนี่ย จะขึ้นไปทบต้นทุก 12 ชั่วโมงนะคะ เมื่อต้นเพิ่มขึ้น ตัว next reward ตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นนะคะ ทุก 12 ชั่วโมงจะเพิ่มขึ้นแบบนี้ตลอดไป ก็คือเขาคำนวณมาแล้วแหละว่า 1 ปีของนกคูณ3นะ 1 ปีเนี่ย จะได้ 300%นะคะ จากที่มีอยู่ที่เราซื้อหุ้นเอาไว้อยู่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะ ไปโอน USDT เข้ามานะคะ เพื่อจะ stake นะคะ ก็ไปที่กระเป๋า wallet นะคะ แล้วเราก็จะ copy address นะคะ เนาะเราจะเก็บ copy อันนี้เลยก็ได้นะคะ หรือจิ้มไปที่ USDT นะคะ USD Tether นี้ เนาะแล้วเราก็ กดที่ receive นะคะ ถ้า send ก็คือการส่งนะคะ อันนี้ receive เราจะรับ เนาะเราก็กดไปที่ receive อันนี้ก็กด copy นะคะ กด copy เสร็จแล้วนะก็ จะไปที่ ก็ลองมี Bitkub นะคะ ซื้อเหรียญเอาไว้แล้วเนาะวันก่อนลูกให้มา 60 เหรียญ ก็ซื้อ เหรียญเอาไว้แล้วนะคะ USDT เนาะก็ได้มา 50 จริงได้มาไม่ถึงหรอกแต่ว่าอันนี้มันมีอยู่ก็ตอนนี้ก็จะ โอนไปทั้งหมดนี้เลยนะคะ 53 เหรียญแล้วก็กดถอนนะคะ ถอน แล้วก็ อันนี้จะเป็นเขาจะเตือนขึ้นมานะคะว่า ให้เรา ใช้ network ให้ถูกต้องนะคะ เพราะปกติมันจะมีหลาย chain นะคะ chain BNB นะคะ BEP 20นะคะ เป็นของ chain Binance นะคะ Binance Chain มี Ethereum นะคะของ Ether Chain แล้วก็มี Polygon Chain อะไรอย่างนี้นะคะ แต่อันนี้ที่ใช้ของ MetFi เราใช้ BNB นะคะ เป็น Binance Smart Chain นะคะ กดฉันยอมรับว่าฉันได้ ดูแล้วเรียบร้อยนะคะ ตกลงรับทราบแล้วนะ ก็ วางเลขกระเป๋าตรงนี้นะคะ address ผู้รับ กดวางนะคะ แล้วก็เลือก BNB อันนี้ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ มันจะมี BNB มี Ethereum มี นี่มี Matic Matic ก็คือ Polygon Chain เนาะ อันนี้เราเลือกเป็น BSC นะคะ โอเค อันนี้ก็เตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเช็คให้ดีว่าเนี่ย network ถูกต้องไหมนะคะ ตรวจสอบแล้ว โอเค ก็มากดที่จำนวนเงินนะคะ แล้วก็กดทั้งหมดก็ได้ ทีนี้ก็ เดี๋ยวนะ น้องมีอยู่ 53.67 ใช่ไหมคะ แล้วก็จิ้มไปตรงนี้เนาะ 53.67 นะ ก็ค่า ธรรมเนียมนะคะของ BNB จะ 0.8 USDT นะคะ ก็ US ดอลลาร์นี่แหละ แล้วก็จะโอนไปได้แค่ 52.87 นะคะ แล้วก็ โอเค ตกลงแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาหน้านี้เนาะ ก็จะให้ยืนยัน OTP ทาง SMS นะคะ ขอรหัส กดขอรหัส แล้วก็รอ SMS นะคะ พอดีของน้องอยู่อีกเครื่องหนึ่งเนาะ ก็129361 129361 นะคะ ยืนยัน แล้วก็อีเมลนะคะ ขอรหัส แล้วเราก็ไปดูที่อีเมล นะคะ อีเมล มาแล้ว ก็ 974956 นะคะ copy วาง แล้วก็ 2FA นะคะ เป็นระบบ ป้องกันอีกครั้งหนึ่งของ Google นะคะ 97852 ตุ๊บ โอเค เรียบร้อยนะคะ กดตกลง อันนี้ก็รอนะคะ รอตรงนี้สีเหลืองเนาะ ก็รอตรงนี้นะคะ ให้เป็นสีเขียว แล้วก็ เงินก็จะไปเข้าที่MetaMask ของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็รอสัก ก็ไม่รู้ว่าของแบรนด์Bitkub นะคะ จะโอนมา ใช้เวลากี่นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะหยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนนะคะ จะดูว่าใช้เวลากี่นาทีนะคะ ตอนนี้เวลา 15:54 นาทีนะคะ ของ เวลาออสเตรเลียนะคะ ตอนนี้ยังเป็น pending อยู่นะคะ pending อยู่ ทีนี้ก็ complete แล้วนะคะ ก็รออยู่นานนะคะ วันนี้อาจจะเป็นวันอาทิตย์ก็เลย แล้วก็วัน อะไรนะ วันเข้าพรรษาเนาะ อาสาฬหะกับเข้าพรรษานะคะ โอเค ในนี้ complete แล้วก็เราก็ไปดู MetaMask นะคะ ตอนนี้เวลาออสเตรเลียก็ทุ่มกับ 10 นาทีแล้วนะคะ ก็จะเร็วกว่าที่ไทยประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ มาแล้วนะคะ 3:53 นะคะ โอเค ทีนี้เราก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์นะคะ จะเข้าไป staking กันนะคะ 0.65 อันนี้ โอเค ไป staking ไหนดูซิ ตอนนี้ใครเป็น number one น่าจะเป็นคนเดิมอยู่ อาจจะเป็นพี่พิกุลนะคะ staking อันดับหนึ่ง ของ community MetFi โอเค ตอนนี้นะคะก็ นะ อย่างที่บอกมีอยู่เท่านี้นะคะ อีก 5 ชั่วโมง 25 นาที ตรงนี้ก็จะไปบวกขึ้นตรงนี้นะคะ ทีนี้นอกจาก Buy and Stake นะคะ แล้วก็ ตัวนี้อยู่แล้วนะคะ เป็น USDT Balance ตรงนี้นะคะ แล้วก็กด Max แล้วก็ จะได้อยู่ที่ 82 MetFi นะคะ โอเค แล้วก็กด Buy and Stake โอ้ มีค่าแก๊สไหมเนาะไม่มี <laughs> ลืมดูค่าแก๊ส นี่ค่าธรรมเนียมอันนี้นะคะ เดี๋ยวขอไป ทำการ โอนมาก่อนนะคะ ก็จิ้มไปที่ Binance กดคำว่า Send แล้วก็ไปที่นก next 0.002 ได้ไหมเนาะเอา04ไปแล้วกัน next โอเค กด send ค่ะ โอเค ก็ไปดู มาแล้วนะคะ โอเค ก็เอาใหม่ เอาแค่53แล้วกัน เพราะว่าตัวจุดมันไม่ค่อยไอ้นี่ กด Buy&Stake เดี๋ยวดูเน็ตไม่รู้เน็ต แต่เน็ตอ่อนก็ลำบากหน่อย ฮะ You need more โอ้โห ค่าแก๊สแพงมาก ช่วงนี้แพงจริงๆเลย เนี่ยมันบอกไม่พอค่ะ ต้องใช้ นี่ต้องใช้ 0.6 0.006521 ต้องกด reject ก่อน
มันไปซื้อบ้านนะไอ้คนใหม่
ไปใหม่ไปใหม่ โอ
มาหามันฆ่าตัวตาย
้ ย
ตำรวจบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมัน hotspot สำหรับคนมาฆ่าตัวตายเลย บอกว่าจะเยียบบอก
Send
no ดีถูกทางสมา
นก 0.002 21 next <coughs> โอเค Send เสียค่าแก๊สอีก โอเค ไปดูกัน มาละ โอเค คิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะ Buy&Stake MetaMask โอเค ผ่าน confirm นะคะ กด confirm Error เน็ตไม่ค่อย แรงอยู่หลังบ้าน รอสักครู่นะคะ เอาใหม่นะคะ กด Buy&Stake เมื่อกี้เน็ตมันอ่อนนะคะ มีปัญหาก็เลย มาใช้เน็ตมือถือนะคะ ทีนี้กด confirm จะได้ 81 นะคะ 81.87 แสดงว่าราคาลงไปนิดนึง โอเค เรียบร้อยนะคะ go back ก็จาก 180 เท่าไหร่เมื่อกี้นะ ก็ได้มาอีก 80 กว่าเป็น 266 อันนี้นะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นเนาะจาก 0.08 เมื่อกี้เนาะ เพิ่มเป็น 0.11 นะคะ ก็อันนี้จะได้ทุก 12 ชั่วโมง เนาะ นับถอยหลังนะคะ ทุก 12 ชั่วโมงจะขึ้นไปทบต้นทุนที่เรามีอยู่นะคะ ก็อย่างนี้ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ตลอดไปเลย ไม่มีวันหยุด นะคะ ก็เราก็ดูราคานะคะว่า มันจะ เนี่ยค่ะ ขึ้นลงก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ จ่ายค่าคอมมิชชั่นไปแล้วนะคะ 37 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ แล้วก็ member ก็เข้ามาเรื่อยๆค่ะ ทั่วโลกแล้วตอนนี้นะ ตอนนั้นเรา เข้ามาก็ 20,000 ต้นๆค่ะ 24,000 ประมาณ ตอนนี้ก็ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ โอเค แล้วก็อยากให้ดูตรงนี้นิดนึง ไฟ calculator ตรงนี้นะคะ คือเราจะคำนวณได้เลยว่า อนาคตถ้าสมมติว่าเรามีอยู่ตรงนี้ นะของน้องลูกนี่จะเป็น NFT ตัวที่ 3 นะคะ ก็คือ Octopus เนาะ ตอนนี้ราคา ตอนนี้ MetFi ของน้องลูกมีอยู่แค่นี้นะ เมื่อกี้ที่ให้ดู ก็ราคาก็อยู่ที่ 0.65 ถ้าสมมติว่า 6 เดือน ได้เท่านี้ 1 ปีได้เท่านี้ 2 ปีได้เท่านี้นะคะ ทีนี้เรามา ดูได้ว่า เรามาให้ระบบคำนวณเนาะ ถ้าสมมติว่าขึ้นมาเป็นสัก 5 เท่า 5 เท่านะคะตอนนี้ เงิน ตอนนี้ราคาปัจจุบันนะคะ221ถ้าสมมติมันขึ้นมา 5 เท่า 1 2 3 4 5นะคะ ขึ้นมาเป็น 3.24 ต่อ 1 MetFi นะคะ นี่ 2 ปี นะคะน้องจะได้ 5,000 กว่าเหรียญ ก็แสนกว่า นะคะ ลงทุนไปเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ 20,000 บาท จะได้ 500,000 กว่านะคะแต่ก็ต้องรอดูกันเนาะว่าเหรียญมันจะขึ้นไป แต่มันก็นะคะมันต้อง long term อะค่ะมันต้องถือยาวระยะยาว เหมือนบิตคอยนะคะเมื่อก่อนน้องก็มีนะ แต่ก็ขาย เราไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาเป็น2 ล้านกว่า ก็น่าเสียดายค่ะ ก็เลย ตัวนี้จะไม่พลาดละ Ethereum ก็พลาด Binance ก็พลาดนะ BNB ของ Binance Solana ก็พลาด นะคะ ตอนนี้ MetFi ไม่อยากพลาดแล้ว ขอให้ถ้าสมมติขึ้นมา 10 เท่าล่ะ ถ้าเป็น 6 เหรียญนะ มันมีโอกาสแน่นอนอยู่แล้ว เพราะเมื่อก่อน time high อ่ะ all time high มัน เท่าไหร่10เนาะประมาณ 5-6 เหรียญ นะของปีนี้ค่ะ all time high 5 เหรียญ เนี่ย ถ้าสมมติมันขึ้นมาเป็น 10 เท่าคือ6 เหรียญอ่ะ1 6 เหรียญเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวนะ 6 เหรียญมันก็เหรียญหนึ่งประมาณ 36ลองคิดดูแล้วกันเนาะตอนนี้ถ้าสมมติว่า 6 เหรียญภายใน 2 ปีน้องนุกมี โอ้ ก็เกือบล้านแล้วอะ นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เนาะก็เอาให้ดูอันเนี้ยตัวเนี้ยจะเป็นการ คำนวณให้เราได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะเพิ่ม investment ไปอีก 1,000 เหรียญ ในอนาคตเนี่ย นะคะถ้าสมมุติว่าราคา price มันอยู่ที่ขึ้นไปที่ 5 เท่า คูณ 5 นะ 3 เหรียญต่อ 1 MetFi เนี่ย ดูสิคะ1 MetFi ตอนนี้นะ มันจะขึ้นมาเป็นเท่านี้ MetFi 2,000 กว่า MetFi เราแล้ว อันนี้ก็ 30,000 กว่า US ดอลลาร์นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เนาะมีอะไรก็ ทักทายมากันได้นะคะ ก็จะส่ง วางลิงก์เอาไว้ ไลน์นะคะ มีลิงก์ไลน์นะคะ แล้วก็ รายละเอียดของ MetFi อยู่ใน ใต้โพสต์นี้นะคะ ใต้คลิปนี้ก็ ลองเปิดแล้วก็ทักเข้ามาถาม ข้อมูลได้นะคะ โอเค แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ